ธุดงคสถานมหาวัน เป็นอารามภิกษุณีจังหวัดลำปาง เนทตั้งใจที่จะมานานมากแล้ว แล้วก็ plan การเดินทางหลายครั้งหลายหน ก็ไม่ได้มาสักที รอบนี้น้องๆ ชวนมาทริปเหนือบอกกับน้องเลยเป็นประโยคแรกเลยว่าอยากไปที่อารามแห่งนี้ แล้วน้องๆก็จัดให้นะคะ ก้าวแรกที่เน็ตได้มาสัมผัสกับธุดงคสถานมหาวันลำปางแห่งนี้นะคะรู้สึกได้ถึงความสงบง่ายงาม แล้วก็สัปปายะมากๆ เป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้พระธาตุลำปางหลวงเพียงกิโลกว่าๆนะ ถ้าเกิดคุณน่ะมาลำปางแล้วมาไหว้พระธาตุลำปางหลวงนะ อยากมากราบภิกษุณีที่นี่มาได้เลย คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเนาะ อารามภิกษุณีที่มี feel บรรยากาศสไตล์เซนน่ะแล้ววันนี้ภิกษุณีท่านก็เมตตามากๆเนาะพาชมในแต่ละที่ แล้วก็เล่าความเป็นมาของการก่อสร้างในแต่ละจุดอย่างตั้งใจ ที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากนะ กับการปฏิบัติทั้งกับนักบวชแล้วก็ผู้คน ถ้าเกิดใครสนใจการปฏิบัติธรรมเนี่ยสามารถแวะมาได้ที่นี่นะคะ หรือแม้แต่คุณนะต้องการจะเข้ามากราบไหว้กราบพระชมบรรยากาศนะหรือสนทนาธรรมกับภิกษุณีที่นี่ก็ทำได้นะคะ ภิกษุณีท่านนะมีความสามารถค่อนข้างสูงนะ มีความรู้ทางธรรมที่เรียกได้ว่าแตกฉานเลยแหละ หรือถ้าแม้คุณเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสมาที่ธุดงคสถานมหาวันแห่งนี้นะคะ คุณก็สามารถตามนะฟังธรรมะจากภิกษุณีได้ที่เพจนะธุดงคสถานมหาวันลำปางเน็ตขึ้นหน้าจอไว้ให้เลยนะคะ ลองไปตามดูตามฟังนะ สิ่งที่ท่านสอนแล้วก็ถ่ายทอดนะ ถือว่ามีความมุ่งมั่นเป็นอย่างสูงมาก และถ้าใครมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเนาะที่สนใจในพระพุทธศาสนามาที่นี่ได้นะ เพราะภิกษุณีท่านเนี่ยสามารถอธิบายและบรรยายธรรมนะได้ในภาษาอังกฤษ ถ้าใครมีโอกาสแวะมาที่ลำปางนะคะ แวะมากราบพระธาตุลำปางหลวง เผื่อเวลาสักนิดนะคะ มาที่ธุดงคสถานมหาวันแห่งนี้บอกได้เลยว่าคุณจะชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆ ถ้าพูดกันในภาษาแบบโลกๆก็คือว่าเดินเข้าไปแล้วอะใจฟูจริงๆนะ เวลามาอยู่ที่เนี่ยมันสบายใจ และการได้มาถึงที่นี่นะทำให้เรารู้สึกว่าภารกิจบางอย่างของเราอะที่มุ่งหมายตั้งใจไว้เนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้ว ถ้ามีโอกาสนะเนทจะกลับมาที่นี่มาปฏิบัติธรรมหรือมาช่วยงาน คือตั้งใจไว้เลยว่าจะมาจะมาแล้วก็จะมาเรียนเชิญเลยนะคะทุกคน